สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่จ่องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้แม่จะมาแบ่งปั๋นวิธีทำทอดมันข้าวโพดนะเจ้า ทำแบบง่ายๆ ไปฮับชมกั๋นเลยเจ้า ส่วนผสมทั้งหมดนะเจ้า ก็จะใจ๊ไข่นึ่งแก่นนะเจ้า แล้วก็ต๋ามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็น้ำมันใจ๊ประมาณ 2 ถ้วยนะเจ้า แล้วก็ต๋ามด้วยกระเทียมประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็พริกไทยป่น 1 ช้อนชานะเจ้า เกลือ 1 ช้อนชานะเจ้า แล้วก็ต๋ามด้วยข้าวโพดฝานเอาแต่เม็ดนะเจ้า ใจ๊ประมาณ 500 กรัมนะเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า เฮาก็จะใส่ข้าวโพดลงไปนะเจ้า ผสมข้าวโพด เตรียมไว้ แป้งนะเจ้า ใส่แป้งลงไป ผสมส่วนผสมทุกอย่างลงไป แล้วก็ต๋ามด้วยไข่นะเจ้า ไข่ จากนั้นก็ต๋ามด้วยเกลือนะเจ้า แล้วก็กระเทียมบดนะเจ้า หลังจากนั้นก็พริกไทยนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างนะเจ้า หื้อเข้ากั๋น ก่อนตี้เฮาจะเอาไปทอดนะเจ้า หลังจากตี้เฮาใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะเจ้า คนหื้อเข้ากั๋น เฮาก็จะได้ประมาณนี้นะเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ขอบคุณเจ้า